ข้าวมันข้าวมัน
โอ้โหโอ้โหนะเปิดเขื่อนมานะครับ โอ้โห ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับ
ไก่
ไซส์ใหญ่
กันเอง
เอาขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลยไปโน่นเลย
ไหนรถอยู่ไหน
ใส่รถใส่รถเลยรถอยู่ไหน
โอ้โห สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่เรามาเกาะติดของคนหาปลาในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับผม โหต้องบอกว่าวันนี้ โอ้โหลมแรงมากนะครับที่สถานีลงสูบนะครับผมมันยังไม่แจ้งนะครับผมนี่ก็ตีห้ากว่านะครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศที่เขื่อนลำตะคองนะครับมันก็ยังไม่แจ้งนะแต่ว่าทุกคนก็ลงไปยามข่ายก็ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็ ก็เห็นแสงไฟนะฮะเขาก็เตรียมลงไปยามข่ายเหมือนกันครับผมก็ดูฝั่งนี้นะอ๋อฝั่งนี้ก็ติดต้นไม้อยู่นะ ก็คือให้ดูประมาณนี้ฮะเดี๋ยวก็เช้านะเราก็จะไปลงเรือเราก็จะไปดูการกู้ กู้ข่ายนะครับว่าวันนี้จะได้จะมีใครได้ปลาใหญ่ขึ้นมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวรอดูนะครับผม มาแล้วครับพ่อก็ปลาเข้าฝั่งเที่ยวแรกนะครับ มาแล้วครับไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกับพ่อนะครับผม อ่ะไปแล้วพ่อ ไปฮะเราก็มานั่งเรือกับพ่อแล้วนะครับผม พ่อนี่น้ำพ่อ เอาวางนะวางนะ แจ้งนะครับผม ไปครับเราก็จะไปดูปลาในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับไปกับพ่อเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ไปเราไปดูกันครับผม ลมแรงครับผมวันนี้ ครับเราก็มาถึงหมายแล้วนะครับก็เริ่มแจ้งแล้วนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับ
ได้เกียนมาปรากฏว่ามีคนก่อนละ
อืมไปครับก็เราก็ถึงหมายแล้วครับ คือ พ่อมาแต่ยามแต่ตอนไหนพ่อ
ยามตีสองครึ่ง
อ๋อยามที่สองครึ่งครับก็
แล้วมองน้อยมองน้อยมาเห็นจึงมือวืดเนี่ยมองซองมองเห็นแล้วขาวแล้ว
โอ้ก็คือ
วันเอาขึ้นได้โอ้
ปลาใหญ่มันติดเมื่อตอนตีสองตีสามใช่ไหม
มันติดบอลนู่นแล้ว
อืมครับ
พ่อก็ยามมาเห็น
พ่อก็มาล็อกปลาไว้นะครับเพราะว่ามัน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 มืดแล้วมันก็ขึ้นลำบากเนาะ
เอาไว้ก่อน
อ๋อนี่ก็แจ้งนะครับ เอาละครับเราก็ไปดูนะครับว่าเขาจะปลดปลากันยังไงเนาะแต่ว่าก็ล็อกไว้ส่วนหนึ่งฮะน้าชายก็มาช่วยปลดฮะ เพราะว่าปลามันไซส์ใหญ่นะพ่อบอกว่าปลามันไซส์ใหญ่นะครับแต่ผมยังไม่เห็นปลานะครับ
รอบไปต้องค่อยๆเอาไง
อ่ะดูนะครับ
ผมไม่กล้าดึงมองไง
จุดพิกัดตรงนี้คือสถานีลงสูบนะครับผมเนี่ย
จะปล่อยๆหลุดไป ให้มันต่ำสั้น
ตรงนี้เลยใกล้ๆกับที่เขาระบายน้ำออกฮะแต่ว่า เขาไม่ได้ระบายนะครับผม จุดพิกัดตรงนี้นะครับผม
ปล่อยให้มันไปต่ำนิดไง
รอดูนะครับ
ต้องยกให้มันต่ำนิดเดียวเพราะจะเนี่ยความมัด
นี่ไงโอ้โหล็อกมานะเราเห็นแล้วครับ เห็นปลาลอยไหมครับเพื่อนๆโอ้ น้าชายประมาณกี่กิโลเนี่ย หกสิบกิโลเลยเหรอ ปาด โอ้ไซส์ใหญ่ครับ
ขั้นต่ำนะ
ขั้นต่ำตั้งแต่เปิดเขื่อนมาเนี่ยเพิ่งจะได้ตัวใหญ่ไหมเนี่ย เพิ่งจะเจอโอ้โหครับเพื่อนๆนี่เลย อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับไซส์ใหญ่นะครับนี่ก็ต้องให้น้าชายมาช่วยนะครับผม โอ้โหดูไปเรื่อยๆนะครับ ปลายังติดข่ายอยู่เลยนะครับผม
ว่ามัดไว้
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการเอาปลาไซส์ใหญ่
ตามมองไว้ดึงมือรุดเนี่ยเรามองกองมึง
ออกจากข่ายนะฮะอย่างน้อยก็ถ้าคนเป็นนะคนเดียวก็ก็ทำได้นะแต่ถ้าถ้าไม่เป็นเนี่ย ก็ต้องหาคนช่วยเนาะพ่อเนาะ อืม
วุ่นวุ่นวุ่นอยู่ออกปล่อยมัน
เพิ่งจะได้เห็นนะครับก็ ตั้งแต่เปิดเขื่อนมานะเปิดเขื่อนมานะครับโอ้โห ครับก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆ ก็ให้ดูนะครับ น้าชายบอกว่าแตะ หกสิบกิโลไม่ขาด อืมโอ้นะครับ ไอ้นี่พ่อลากเข้าฝั่งเลยใช่ป่ะ ลากครับไม่เอาขึ้นเรือนะครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่ครับ โอ้โหมาฮะใกล้ๆเลย เพื่อนๆเห็นไหม
เอาขึ้นเลยเนี่ย
เอามัดมัดมัด
มัดหางไว้ก่อน
เอาเอาเอาหัวไป
อืม ครับ ดูฮะก็ให้ดูบรรยากาศนะครับยามเช้านะที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับผมก็เป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับเพื่อนๆ
เออ มัดมัดหางมันเลย
โอ้
เออ
ได้เห็นแล้วครับ
มัดเลยมัดแน่นเลย
อืม
ไม่นั่นหรอก
โหมันติดตัวเลยนะพ่อเนาะ
มัดให้แน่นไปเลย อ้าวเจ้าจับอันนี้ไว้เออ
นะฮะใกล้ดูฮะโอ้โห ใกล้ๆเลยนะครับวันนี้เราได้มาเห็นเลยนะครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
โอ้มันติดมันติดอยู่มันติดอยู่ โอ้พ่อนี่ไข่กี่เซนพ่อ
กายสี่สิบห้า
สี่สิบห้าเซนนะครับตรงนี้สี่สิบห้าเซนนะครับติดไซส์ก็น่าประมาณห้าสิบกิโลขึ้นนะ โอ้มันติด ติดติดเหงือกครับไอ้ติดคีบนะครับผมถ้าไม่ติดคีบก็หลุดเลยล่ะ
ตรงอังออกมา อยากรู้
ดูกันยาวๆนะครับ ไม่มีตัง โอ้ใกล้เลยครับขนาดนี้เลยแหละ
ตัดไปแล้ว ไปดึงไป เออดึงออกไป
ผมว่าถ้ามาคนเดียวเนี่ยลำบากอยู่นะถ้ามาคนเดียวนี่คือลำบากนะเพื่อนๆผมว่าน่าจะลำบากเลยล่ะ
คนเขาเอาเป็นก็ไม่ยากคนเดียว
<laughs>
คนเราเป็นก็ไม่ยาก
ใช่ไหมถ้าคนเป็นไม่ยากใช่ไหมพ่อ
ไม่ยากคนเดียวเขาแหละ
อืมถ้าคนไม่เป็นนี่ก็ค่อนข้างจะยากหน่อย
คนเป็นยากหมูจะเขาแหละ
ครับผม โหเราได้เห็นเห็นใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปชั่งดูเนาะตาชั่งพ่อมีใช่ไหมอย่างเงี้ย
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนะต้องเอาไปชั่งใช่ไหม อ๋อต้องไปชั่งนะครับตั้งแต่เปิดเขื่อนมานะครับเพิ่งจะได้เห็นปลาใหญ่นะครับจุดพิกัด สถานีลงสูบนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงเอา ข้าวขึ้นข้าวมัน
โอ้โหโอ้โห
ข้าวมันออกไปเออ
ก็
เอารอดก็ได้
เนี่ยฮะน้าชายกับพ่อนะครับก็คือมาช่วยกันครับ
ต้องมาทางนี้
โอ้ ดูครับ
มัดหางไว้ข้างหัวไปข้างหน้า
อ๋อ เอามัดหางใช่ไหมพ่อ
เออ มัดหางไป
อ๋อไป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  ผม
สดนะ
เอาไปเลยพ่อผมก็นั่งเกกาพ่อนะ <laughs>
ตรงนี้มันเส้นหนึ่งผมมัดก็ข่าวมองไว้ไง
จะลากไปนะครับ อืมใช่ไหมพ่อ
เย้
มาแล้วครับเพื่อนบ้านมาแสดงความยินดีครับน้าเหลียว <laughs> มาแล้ว
มาทำหาที่แตกนะ
โอ้
นอนมารับแล้วหลวงพี่วันนี้นอนมารับแล้วหาซักมองแล้ว มองไปซักกระมัง
ก็ดูว่าไซส์นี้ก็เห็นเขาบอกว่ามีแต่หกสิบกิโลครับผม เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
นั่นแหละเออแก้มันก็เข่ามองไว้เลย ผมบริพันธ์ก็มองดอกมัดดึงมาเลยเดี๋ยว
โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ดูกันยาวๆ
สี่สิบห้า
ขายนี่สี่สิบห้าเซนใช่ไหมพ่อ
สี่สิบห้าเซน
สี่สิบห้าเซนนะ
ดึงมาเลยนี่
มาแล้วครับมาแล้วครับเราจะล็อกปลาแล้วครับ
ร้อยแล้ว
ปลดแล้วครับ น้าเหลียวมาไม่ทัน โอ้ระวังตกพ่อ โอ้คีบเขานะ
เอาให้กินมันก่อนเลย
อ่าอ่าคือเราจะลากขึ้นฝั่งเลยแหละ
เดี๋ยวขึ้นจะสายสายบอกเฮ้ยผมไม่เหรอ
แต่ ข่ายเล็กก็ยังไม่ได้
ตอนยังไม่รู้มาไม่ยามบอก
ยังไม่ได้ปลดนะครับผมพ่อ
ลงไปเมื่อคืนนี่นะไม่ยามมึงน้อยดึงมือวืดแม่หนุ่มมองมันหัวขาวลูก
อือหือ
เท้า
ไปเอาได้ตั้งนานความรุดไง
โอ้มันติดนั่นเนี่ย
เออรอดไปนะ
โห
ห้าสิบกว่าเนาะ หกสิบได้เลย น่าจะหกสิบ
โอ้ นะฮะ
อ่าออกแล้วพี่ใหญ่เอ้ย
ไอ้ที่ทั้งสะพานว่าลงแท้วันนี้กูมองไม่ออก
แปดสิบ
หกสิบไม่ขาด
อ่า
มาก็คือน้าชายมาช่วยแล้วไปให้เราขึ้นฝั่งครับ
ไป ครับผม
ไปครับเราก็จะเอาปลาเข้าฝั่งนะครับนี่คือการล็อกปลานะครับผม เพราะปลาตัวไซส์ใหญ่ฮะมันขึ้นเรือลำบากนะครับมันก็จะดีดเราตกเรือนะฮะพ่อก็จะมีการลากแล้วครับผม ครับนี่เราก็ถึงท่านะครับเราก็จะเอา มาล็อกปลาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังมีข่ายที่เรายังไม่ได้ไปไปไปกู้นะครับผมพยายามนะครับผม ก็นี่ฮะ ก็จะมาล็อกครับผม นะครับพ่อก็จะแกะปลานะฮะพ่อจะผูกติดไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมอ๋อผูกติดเลยครับผม นี่ฮะกับต้น นี้เลยครับย้ำไอ้เขาต้นเขาเรียกต้นอะไรพ่อเนี่ย
ต้นทำสา
ต้นย้ำชานะครับผม แกะครับผม เดี๋ยวนะพ่อต้องมัดไว้ก่อนพ่อแล้วค่อยปลดหาง เอาอะไรพ่อเอาเอาปลาไว้ใช่ป่ะ อ๋อเอาปลาเอาปลาไปครับพ่อก็จะเอาปลาเอาปลาเล็กนะฮะไปไปให้กับลุงหรือว่าโชคนะครับก็จะมาปลาเดี๋ยวผมจับไว้แล้วพ่อพ่อก็เอาปลาไปเลยนะผมจับไว้ก็ตรงนี้ละ ไปเลยฮะไม่ต้องผูกไปเดี๋ยวผมจับไว้อย่างนี้เลย ค่อยๆเดินไปพ่อ มานะพ่อก็จะปลาเล็กไปให้ลุงหรือว่าโชคนะก็จะมาเอาไป ขายที่ตลาดนะครับ นี่แหละฮะส่วนปลาก็อยู่กับตรงนี้ฮะพ่อล็อกไว้นะฮะ เห็นพ่อบอกว่าน่าจะมีประมาณหกสิบขึ้นนะครับผม ก็ไซส์ใหญ่อยู่แล้วครับเพื่อนๆ ก็มันเป็น วัฏจักรนะฮะบ่วงโซ่อาหารนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ปลาบึกนะครับอันนี้คือปลาบึกแท้ๆนะครับผม ไปครับเราก็จะไปดู ข่ายกี่เซนพ่อ
ไอ้สามสิบ
ตรงจุดไหนอ่ะ
เราไปเอาอยู่อยู่นู่นก่อนข้างบนก่อน
โอ้ยไอที่อยู่ไกลๆสุดนะนะเอาพ่อยังไม่ได้ไปดูอีกเหรอ
ยังไม่ดูเลย
เอาไป
ยังไม่ดูเลย
โอ้โห
วิ่งดูกระทุ่นอยู่ทุ่งชงกระยก
อ๋อแป๊บเนี่ยครับก็ผูกปลาไว้นะครับเราจะไปดูทุ่นนะฮะสามสิบตรงนู้นนะไกลสุดเลยใช่ไหมพ่อ ไกลสุดเลย เป็นตัวแรกของ ของ ฤดูกาลนี้นะที่เขื่อนเปิดนะพ่อได้ปลาไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้คือตัวแรกนะครับก่อนหน้านั้นก็จะได้เป็นพวกปลานิลครับเป็นปลา ไซส์เล็กๆนะครับประมาณสิบกว่ากิโลนะครับเป็นพวกปลาบึกหวายนะครับแต่ว่านี่ก็คือเป็นปลาไซส์ใหญ่นะฮะ ก็รอด้วยนะครับ นี่ก็จะโทรให้อ่า ลุงหรือโชคมาปลา อ่า มาปลาไปที่ตลาดนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปที่แผงของพ่อนะครับผม เราก็ปลูกปลาไว้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะฮะโอ้นะ
บอกให้มามาตลาด
นี่หรือเปล่านะเราผูกปลาไว้นะครับของพ่อผูกไว้นะครับ ก็น่าจะประมาณแต่ห้าสิบขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู
ไอ้ไอ้โชคมาป่าอยู่ไอ้แม็กไอ้รถพ่วงไปมาร้อย
ข่ายสามสิบเซนนะครับ ไกลสุดเลยตรงนู้นเลยครับ อ่าตรงบอดเกือบถึงชาติชายนะฮะ
เอออย่าป่าไงพ่อผมอ่ะ
ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับนะก็เป็นเอ็กซ์ครับผม จะได้ปลาหรือเปล่าเราไปดูนะครับ
ตัว
อะ
ได้ตัวบ่ ได้ตัวนึงอยู่ตัวใหญ่อ่ะ อ้าวหกสิบขึ้นอ่ะ
ก็สาวดูครับว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับเอ็กซ์ครับผมไปเราก็จะไปดูไข่ อีกหลายจุดนะของพ่อนะของพ่อก็ใช้ประมาณว่าขับเรือดูทุ่นนะครับผมไม่ได้สาวดูนะครับผม เพราะว่าจะต้องเอาปลาไปที่ตลาดนะครับ พ่อก็วิทน้ำนะผมมานั่งเรือเฉยๆนะครับผม ไปฮะไม่เข้านะข่ายนี่เดี๋ยวไปดูข่ายหนึ่งครับเป็นก็น่าจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้ครับอันนี้คือ ข่ายสามสิบเซนนะครับไม่เข้านะครับทุ่นไม่จมนะครับไปเราไปดูกันครับผม ครับก็หลังจากที่เราผูกปลาแล้วก็ขับมาดูทุ่นนะครับอ่าทุ่นไม่จมนะครับก็ไม่มีปลานะก็ไม่เป็นไรครับพ่อก็ได้หนึ่งตัวแล้วคือไซส์ใหญ่นะเดี๋ยวเราพ่อก็จะปลาไปที่แผงนะครับไปเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งแล้วครับผม
ดึงเชือกดึงร้อยขึ้นเขาได้ไหม
ไปแล้วครับพ่อก็จะเอาเรือจอดนะครับผม เอาข้อมเชือกเลยไหมพ่อ เออ เอานะครับ จะปลาขึ้นนะครับผม เอาละครับเอาเรือจอดกันนะครับแล้วก็จะปลาขึ้นนะครับที่พ่อผูกไว้นะครับผม อืดอ่า อ่าพอเรียบร้อย เอาละครับเดี๋ยวผมขอปลาพ่อพ่อไอไอปลานี่ขอได้ไหมเนี่ย
มันจะกินได้ไหมล่ะมันจะมีอะไรเปล่า
ไม่หมาบอกหมามันชอบกินปลา
อ๋อ เดี๋ยวไม่ให้เลย
อ่าอ่าไปนะเดี๋ยวผมเดินไปก่อน ไปฮะ ขอปลาพ่อนะเพราะว่ามันเมื่อวานนี้เห็นอยู่ฮะมันกินปลานะครับ หมามันจะกินปลานะลองดูจะให้จะกินป่ะ มาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เออเนี่ยครับหมากินปลามันมีตัวเดียวอ่ะปลามีตัวเดียวอ่ะอ่ะแบ่งแบ่งกันอันนี้นะ อ่าอ่าไปแบ่งกัน เออเอาไปกินไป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  อันนี้นี่อ่ะหยิบหยิบอ่ะคาบดีๆไปนะมันเป็นแม่ลูกอ่อนนะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ไม่ก็มี
<laughs> หมดแล้วปลาหมดแล้วมีตัวเดียว <laughs> ก็หมาครับมันมารอกินปลานะครับเผื่อจะมีใครเอาปลามาให้นะ ก็ยังมีสองตัวนะครับตรงนี้ หมามันก็รอ คนที่เอาปลามานะครับผม ปลาแล้วครับพ่อกระปวดปลาแล้วครับจะลากขึ้นไปน้าชายต้องช่วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ช่วยหรอก
<laughs> ไม่พ้นน้าชายอ่ะ เมื่อวานก็ช่วยของน้าเหลียวนะ
ร้อยสามสิบ
อ้าวรอดูนะครับปลาไซส์นี้จะน้ำหนักกี่กิโลครับพ่อกำลังปลดนะครับผม โอ้ ก็วันนี้ก็โอเคแล้วครับได้มาหนึ่งตัวนะฮะก็ถ้าตีตัวเลขกลมๆก็ ถ้าห้าสิบกิโลก็กิโลละร้อยนะครับก็น่าจะอยู่ที่ห้าพันนะครับแต่ว่ามันเลยนะครับผม เลยห้าพันแน่นอนนะครับ ก็ให้ดูครับอ๋อติดกระร้อนนะพ่อ
เอาเอาอะไรมาแล้วมาหาเลย
เอาดูครับ
เนื้อเล็กมาเลยพิ้วเลยแหละ
ลาก พอขึ้นฝั่งไหนตรงนี้เลยเหรอ ขึ้นตรงนู้นวะหรือขึ้นนี้ตรงนี้มันแคบไปเปล่ามันมาได้เปล่า ได้ป่ะพ่อ โอ้สายใหญ่ครับสายใหญ่น่าดูเลย
ลากไป
ไม่
นู่น
อ๋อเอาลาก
ที่ผมฟางมัน
ลากก่อนแล้วค่อยมัดใช่ป่ะ
เออ ที่ผมฟาง
โอ้สายใหญ่ครับ เห็นแล้วครับก็คือจากที่เปิดเขื่อนมานะครับพ่อเพิ่งจะได้นะครับเป็นตัวแรกนะครับ
ไม้ไผ่มันแข็งแรงมั้งเนี่ย
หรือว่าจุดตรงนี้นะฮะที่พ่อขึ้นได้นะฮะ
ฮะ ไม้ไผ่มันแข็งแรงมั้ง
ต้องหาไม้มาหามขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ ไซส์ใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ
โอ้
เดี๋ยว
เนี่ยผูกแน่นเลยตรงนี้
อันนี้ก็คือปลาของน้าชายใช่ไหมเนี่ย ไอ้นี้คือเขาตามออเดอร์ใช่ไหม
ไม่ตามมันเลยเอาไปกินนี่ไง
<laughs> วันนี้ลูกค้าสั่งออเดอร์น้อยนะครับพ่อ น้าชายก็เลยเอาขึ้นมาตามออเดอร์นะครับเล็กๆน้อยๆไปนะเดี๋ยวผมถือปลาไปให้เออถือถือนี่ไปให้ ไปแล้วพ่อกับน้าชายก็จะแบกไปแล้วครับ โอ้นี่เลย ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับ ไปฮะลุ้นลุ้นลุ้นพ่อขึ้นทางไหนอ่ะขึ้นได้ไหม
ขึ้นทางไหนล่ะขึ้นทางไหนล่ะ ขึ้นทางไหนล่ะพากันขึ้นทางไหน
ขึ้นนี่นะขึ้นนี่นะ
โอ้
เอาไปไปไปโอ้
ย
ไซส์ใหญ่จริงๆครับค่อยๆขึ้นนะผมช่วยอะไรไม่ได้นะ
หางมันดันอยู่
ต้องแบกสอง
เอาเอามา
พ่อจะมาฝั่งนี้ดิฝั่งนู้นมันสูงเอาเนี่ยนะพ่อไปนู้น
เออหนักไปทางนั้นไปไง
อืมอืมพ่อจะมาเนี่ยอ่า
ไม่พากันเข้าป่าเข้ารกไปเนาะ โอ้ยคนหาอะไรวะ
เอ้าโอ้ไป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 
พากันเข้าป่าเข้ารกไปได้เออ
โอ้ ผมต้องหลบไม้ก่อนนะไม้ยาว โอ้
คนหลังนี่มันต้องดันข้างหน้าด้วยครับเนี่ย
โห
ยกตัวไหมไก่
ไซส์ใหญ่
กันเอง
เอาขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลยไปโน่นเลย
ไหนรถอยู่ไหน
ใส่รถใส่รถเลยรถอยู่ไหน
โอ้โห โอ้ โอ้ย โหแทบตาย
ยกตัวเลย
อ่า
กันเองไม่แพงหรอก เออสองร้อย
อ่า โอ้ไซส์นี้ก็น่าจะมีห้าสิบกว่านะครับเพื่อนๆ เราจะตามพ่อไปที่ตลาดครับผม ไปครับเดี๋ยวเราจะตามพ่อไปที่ตลาดนะ พ่อ
นี่
พ่อไปตลาดเลยป่ะเนี่ย อ๋อไปที่ตลาดนะเดี๋ยวเราตามพ่อไปที่ตลาดครับผม ก็ ก็ยังมีอีกหลายลำนะที่ปลายังไม่ขึ้นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้เราจะไปดูพ่อปลาไปชั่งดูนะครับก็คือตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มนะของพ่อนะประมาณนี้นะ โอ้ปลาอยู่ในถุงนะของน้าชาย
นะปลาน้อยนี่นี่
นั่นแหละปลาน้อยอ่ะ อ่านี่ครับ
แล้วอยากสั่ง ไอ้ลูกชายว่าถ้าได้แล้วเอามาให้เด้อคนนึงเนี่ย
ใหญ่น่าดูนะครับตัวนี้ใหญ่จริง
มึงอยากสั่งหลายที่เอาไปว่ะ
กำลังขึ้นเนี่ยปลาขึ้นรถแล้ว
นี่
ปาดขาย
ครับผม
โอ้นี่
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบ
ร้อยยี่ไม่
ให้แกคนเดียวเด้อ
คือถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะฮะเขาจะปาดขายอยู่ที่กิโลละร้อยสามสิบบาทนะ
เออ ไม่ใช่ไปบอกคนอื่นนะว่าร้อยยี่
ในตลาดนะครับผม
ร้อยยี่เอาให้ไก่เด้อโล
กิโลสิบโล
ของเฮียเหมาเลยป่ะ
กิโล
มันต้องสิบโลขึ้น
เดี๋ยวน้องจะสั่ง
เออเออจะสั่งโทรได้ได้
เอาเดี๋ยวเบอร์โทรไว้
โอ
นั่น
เดี๋ยวมันกำลัง
้ก็คือเฮียเอาเลยนะครับผม
นั่นแหละได้ตัดรวดเดียวเลยกิโล แล้วพวกเจ้าก็มาแปลกันทีหลัง
โอ้นี่พี่
การให้นานก็ได้อาจารย์
นี่พ่อเอาไปหั่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้
ไปหั่น
นี่ก็กำลังดูนะว่าจะเอากี่กิโลนะครับผม
มึงทำไมออกทางโน้นมึงทำไมไม่ออกทางนี้
ทางนี้มองด้วยจำทำไมเออจำมองใหญ่ดิ
ก็ดูนะครับเป็นวิธีคนหาปลานะในเรือ
โอ้ยมึง
ในเขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะครับ
ลาย
ดูครับผม เอสเนี่ยเขาได้กันเนี่ยไม่เอาเขาล่ะ
นี่มันน่าเกลียดวุ้นว่าคุณ ตัวแม่
สายใหญ่จริงครับผม
ได้อยู่นี่
หกสิบขึ้น
อืม
อยู่ประมาณหกสิบ
บอกกล้าจับหมองจึงไงวุ่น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 
ก็น่าจะมีไต่หกสิบจะไม่เอสอย่างเงี้ยไต่หกสิบได้ไหมหกสิบได้นะหกสิบได้นะครับ
ว่าวัดหางก่อนแล้วก็นี่
ไปครับก็จะเอาปลาชั่งนะครับว่าปลาไซส์นี้จะกี่กิโล คร่าวๆก็น่าจะมีแตะหกสิบนะ ต้องให้เฮีย เฮียบีดมาช่วยนะครับผม
ช่วยเด้อเดี๋ยวมีคนโทรมา
เอาเอาเอาผมไม่ได้ช่วยนะครับ
ติดแง่งติดแง่ง เอาเพิ่มพอติดแง่ง พอพอพอลุกขึ้นไปข้างบนก่อน แม่งนางเป็นพับละ
เอาเอา
คุณก็ป่าป่าไงกูคุณนี่
โหอันนี้กี่กิโลเนี่ยเอาเอา
ลุงลุงลุงเอาอันนี้ลง
เอาดูนะครับว่าประมาณกี่กิโลนะเพื่อนๆ
มันต้องเอาเชือกมัดเอาเชือกกระเพาะมัดหาง
โอ้อันนี้ก็คือสามสิบ
สี่
สามสิบสี่ไอ้นั้นยี่สิบสาม
อ่า เออ
ครับพ่อ
อันนี้สามสิบสี่
สามสิบสี่กับยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
เป็นเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ดกิโลห้าสิบเจ็ดกิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดโล อ่าห้าสิบเจ็ดกิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดกิโลครับตัวนี้
อืม
เอาดิถ่ายเลย
อ่าห้าสิบเจ็ดโลครับตัวนี้
โห คือต้องบอกว่าไซส์นี้ครับพ่อได้มาห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับ ที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะ เดี๋ยวก็จะหั่นเป็นแว่นนะครับเพราะว่าเขาสั่งนะครับ
ไม่ไม่ไม่กีดขวางไม่กีดขวางเขาดูปลาเขาดูปลา
เข้ามาดูนะครับผม นี่ฮะจุดพิกัดที่ลุงขายนะฮะตลาดคลองไผ่นะครับ ไซส์ใหญ่เลย
สนใจได้ครับร้อยสามสิบครับขายถูกขายถูก
บิ๊กบิ๊ก นะ
ตรงนี้เลย
ขายถูก
อืม นี่นะแผงปลาลุง ที่ตลาดคลองไผ่นะครับ นี่ก็มีปลาส่วนหนึ่งเนาะ เนี่ยก็เป็นปลาอ่าที่ก็หั่นเป็นแว่นนะครับส่วนหนึ่งครับถ้าเป็นแว่นนี่ก็จะเป็น กิโลละร้อยนะครับถ้ายกตัวนี้ก็ แปดสิบบาทนะครับผม ก็จะเป็นปลากดนะครับ ปลากดก็เห็นว่าน่าจะกิโลละร้อยแปดสิบบาทนะ ไปฮะส่วนตรงนู้นก็พ่อก็จะหั่นแล้วครับผมแต่เราก็จะไม่ให้ดูตอนหั่นนะครับ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวเฮียโทรให้คำตอบ
ครับนี่ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะครับผมห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับที่พ่อได้มานะของวันนี้นะครับผม นี่ฮะห้าสิบเจ็ดกิโลสามสิบสี่กับยี่สิบสามนะครับ
เอาเชือกไม่ได้เชือกมัดหางเนาะ
นี่ก็เขาลูกค้าก็สั่งแล้วนะครับสั่งทั้งหมดเจ็ดกิโลส่วนหนึ่งเนาะ เท่าที่รู้มานะครับ
นี่ขึ้นรถเลย
เอาหัวขึ้นดีกว่าไหมพ่อ
นี่ก็จะหั่นนะครับผม
หันหางมันจะได้แบบไม่ต้องทิ่มไอ้นี่
อืม
เฮ้ยพ่อแม่ขาดลงก็ตกใส่หัว เดี๋ยวไปนอนเอาผักลงก่อน ผักลงไว้ให้
นี่ปวดละ
ยกไหวไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูช่วย
ไหวอยู่ไหวอยู่พี่หันไปนู่นเลยเด้อ
ผมไม่ได้ช่วยนะ
ตกเวลาเอา
<laughs> อืดเอาพ่อไหวนะพ่อ <laughs> โอ้
ได้ไหมได้ไหม เอาผักไปบนรถ
โอ้นี่ก็จะหั่นเลยนะครับผม แต่ผมก็จะไม่ให้ดูตอนหั่นนะครับ
ขึ้นเผื่อน้ำมันมันไปไหม้
ประมาณนี้นะครับผม ก็ให้ดูนะว่าวิธีคนหาปลานะก็เป็นวิถีฮะเขาก็หาปลาแล้วก็มาขายที่ตลาดคลองไผ่นะครับผม
พี่หันเลยเด้อ ครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
อืม ไปนะครับ ดูกันยาว
ไม่พอจะหันคนเอาไปก็แบบว่าเปิดประตูรถแล้วนั่งรอ
ๆอ่าปลานะครับพ่อก็จะมีการชำแหละนะครับ
แล้วถอดรองเท้า
เพราะว่าลูกค้าก็สั่งเนาะก็คือ
ค่ะ
ลุงก็ขายตรงนี้ประจำใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ตอนนี้ขายนี่
อ่าลุงอ่าก็คือฝากร้านหน่อย ร้านอยู่ที่ไหนนะ
ค่ะ ร้านอยู่ตลาดเออตลาดคลองไผ่ค่ะ
อ๋อ ตลาดคลองไผ่ครับผม
ค่ะตลาดสด
ตลาดสดเบอร์โทรเลย เอาทิ้งเบอร์โทรอีก
ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดค่ะ
อ่ะ อ่าลุงเนาะครับ
ค่ะ
ครับผมมีเบอร์เดียว
อ่าศูนย์แปดสองสองห้าหกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองค่ะ
ครับ มีขายทุกวันไหมป่า
ขายทุกวันช่วงนี้ขายทุกวันเปิดเขตขายทุกวันครับ
ขายทุกวันค่ะ เพราะว่าปลาปลาเยอะค่ะ
อืม
ขาย
ตอนนี้ปลาขึ้น
ขายเช้าขายเย็น
อ๋อ
ขายเช้าขายเย็นบางทีก็ขายหมดวันเลยค่ะพี่
อ๋อ ครับผม ก็โทรมาได้นะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ ไอ้เรื่องการชำแหละจะหั่นเนี่ยเราจะไม่ให้เห็นเนาะ <laughs> จะให้เห็นตอนที่เป็นชิ้นดีกว่า
โอเคค่ะ
อ่า ครับผม ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ฮะ ก็ให้ดูประมาณนี้เลย ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตอนนี้พ่อก็จะมีการชำแหละปลาแล้วนะครับ ก็คือเป็นวิธีคนหาปลานะ ในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือแผงปลาของลุงนะครับ ที่ว่ากับของพ่อนะ คือพ่อหามาแล้วลุงก็มาขายที่ตลาดแห่งนี้นะครับ คือเป็นปลาสดๆจากเขื่อนนะครับ ผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand นะครับ แล้วผมจะมาทำคลิปใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีนะครับ ผม แล้วเจอกันสวัสดีครับผม บาย ก็ไม่ได้ให้เห็นตอนที่ พ่อจะชำแหละนะครับ ผมนั่นคือปลานะ ไม่ได้ให้เห็นนะครับ ผมไปแล้วเจอกันครับพรุ่งนี้เราจะมาเกาะของพ่อเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะมีปลาขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ อ่าเขาก็มาสั่งปลาเพียบนะครับพอพ่อได้ปลามาเนี่ยเขาก็มาสั่งทีละสองโลสามโลนะครับ
เนื้อรุดออกแล้วแต่ก้างแล้วค่อยเอามาต้มยำได้เลย
ตัวหนึ่งก็ห้าสิบเจ็ดกิโลนะฮะตัวนี้ก็น่าจะไปไวนะฮะกิโลละร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหรือร้อยสามสิบบาทนะฮะถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะครับผม
ปลาบึกปลาบึก
ก็ นี่ตลาดคลองไผ่นะครับ ที่ลงขายนะครับผม
<laughs> ว่าจะหมู
อืม ประมาณนี้นะครับผม
ลุงนี่แหละคนที่หาปลาอยู่คลองไผ่